โอ้ยแก้วก็มีอันตรายมากเลยลูก ถ้านักท่องเที่ยวมาเหยียบหรือเด็กมาเหยียบเนี่ยเป็นอันตรายเลยนะ สาวๆทำอะไรกันคะ
หาหาหายอยู่
หาอะไร หาหอยอยู
เขาไปเขาไป่หาที่เราซื้อดีกว่า ไปด้วย ไม่เจอแล้วเจอแล้ว
ขยะบนหาดนะเยอะไหม อ่างั้นเรามาทำ ทำกิจกรรมกันดีอ่ะ เราเราจะทำอะไรดีอ่ะถ้าขยะเยอะขนาดนี้เราจะทำยังไงดีพี่กระบัว เก็บขยะไปทิ้งอ่าเก็บขยะไปทิ้งแล้วเราทำไงต่อใครมีรางวัลอะไรดีไหมนะ ได้ไอติมแท่งหนึ่งโอเคไหม โอเคมาเรามาแข่งกันดีกว่าเอาไหมพี่บามาช่วยกันอ่าเริ่มนะคะ อ่าเรามาดูการเก็บขยะนะคะขยะในหาดเยอะ เสร็จแล้วเก็บไปกองไว้เดี๋ยวเราจะไปทิ้งกัน อือหือ เรามาหากิจกรรมให้เด็กๆได้ลองทำกันดีกว่าเก็บขยะคนละชิ้นนะลูกเนาะ พลาสติกถ้าปลาทานเข้าไปอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะน้องเน ตายตายเลยนะสงสารไหมลูก ฉะนั้นต้องบอกเพื่อนๆว่ายังไงมาเที่ยวเราต้องห้ามอะไรคะ ห้ามทิ้ง ห้ามทิ้งขยะในทะเลมีอะไรด้วยคะขยะที่เราเจอ โอ้มีสารพัดเลยเศษไม้แก้วพลาสติกคนละกองนะลูก อ่าเด็กๆไปดูนะว่าถ้าเราทิ้งขยะแล้วสิ่งที่เราเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะมาดูกันเห็นอะไรไหมลูก เห็นปลาตายไหมยา <laughs> เป็นไงคะ อ๋อถ้าเราทิ้งอะทิ้งเศษขยะเยอะๆเนี่ยปลาในทะเลจะเหลือไหมเนี่ยลูก น่าสงสารไหม สิ่งแวดล้อมเป็นพิษใช่ไหม ฉะนั้นต้องช่วยกันยังไงคะทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะ เออสงสารเขาไหมคะ น้องเนทำอะไรคะ เออทำลงศพให้พี่ปาอ่าฝั่งพี่ปาปะ น่าสงสารใช่ไหมลูก เขาอาจจะกินพลาสติกเข้ามาใช่ไหมหรือน้ำในน้ำมันไม่สะอาดใช่ไหมคะ โอ้ไฟแช็กก็มีเห็นไหมขยะทุกประเภทเลยอ่ะนี่เศษบุหรี่ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางเศษพวกนี้มันเป็นอันตรายกับสัตว์ใช่ไหมคะ โอ้แก้วก็มีอันตรายมากเลยลูก ถ้านักท่องเที่ยวมาเหยียบหรือเด็กมาเหยียบเนี่ยเป็นอันตรายเลยนะ
บาดเท้าเลยเหรอเลือดออกเลยเหรอ
หมดความสนุกเลยนะลูกนะ
เลือดออกเลย เคยโดนมาแล้ว
หนูเคยโดนมาแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นต้องบอกเพื่อนๆว่ายังไงคะพี่บัว เราต้องช่วยกันรณรงค์ใช่ไหมคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทะเลเราจะได้สะอาดสวยงาม คุณพ่อเก็บขยะทิ้งนะคะ ขยะกองนี้จะผลงานเด็กๆนะคะ ให้คุณพ่อทิ้งดีกว่า เพราะเศษพวกนี้เดี๋ยวมีเศษกงเศษแก้วมันเป็นอันตราย ต้องให้คุณพ่อช่วย ผลงานเด็กๆนะ มีทั้งพลาสติก เศษแก้วบุหรี่ไฟแช็กดูนะคะ เศษขยะค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งถ้าเศษพวกนี้ พวกปลาสัตว์ท้องทะเลทานเข้าไปเนี่ย มันทั้งมีอันตรายมากเลย เราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ เล็กๆน้อยๆ มาเที่ยวเราอย่าทิ้งเศษขยะลงบนทะเลนะคะ ช่วยกัน อ่ะแล้วเดี๋ยวคุณพ่อให้เด็กๆเอาขยะไปทิ้งเนาะ
สำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกัน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องเนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ